สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่แก้มบุ๋มมีเมนูมาเป็นเมนูของหวานนะคะ ของหวานสังขยาฟักทองหรือฟักทองสังขยา วันนี้แม่แม่แก้มบุ๋มนะคะ มีลูกเล็ก น่ารักมากเท่าฝ่ามือค่ะ แม่แก้มบุ๋มจะพามาทำของหวานนะคะ เริ่มต้นที่การทำความสะอาดฟักทองก่อนนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่เยอะค่ะ แม่แม่แก้มบุ๋มใช้วันนี้ใช้ไข่ไก่สองฟอง น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ สามช้อนแกงค่ะ แม่พูดผิด สามช้อนแกง แล้วก็กะทิ สองช้อนตวงนะคะ วันนี้แม่แก้มบุ๋มจะทำดาว ไว้รอน้องแก้มบุ๋มนะคะ ของหวานค่ะ ง่ายๆ เมนูง่ายๆค่ะ ฟักทองลูกเล็กนะคะ คุณแม่เก็บมาจากบ้านยายนะคะ ว้าว เดี๋ยวแม่จะพาทำแกะดู แม่จบ แม่จบเอกนาฏศิลป์ <laughs> พูดเล่นค่ะ นี่ค่ะ แม่ชอบทำกับข้าว นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดมันออก ไปดูกันเลย เมื่อกี้นะคะที่แม่ทำการเปิดปากมันแล้วนะคะ เปิดปากฟักทองนะคะ แม่ก็จะทำการเอาเม็ดมันออกนะคะ ลูกเล็กก็ให้แก้มบุ๋มกินคนเดียวนะคะ แม่ทำรอน้องแก้มบุ๋มนะคะ นี่นะคะ เอาเม็ดมันออกนะคะ ค่ะหลังจากที่ทำความสะอาดเอาเม็ดมันออกแล้วนะคะ แม่ก็จะพาไปทำขั้นตอนการแยกไข่นะคะ เพื่อใส่ส่วนผสมของสังขยากันค่ะ ตอกไข่ออกนะคะ แม่จะเลือกเอาแต่ไข่ค่ะ ไข่แดงนะคะ ส่วนไข่ขาวแม่จะเก็บไว้ นี่ แม่วันนี้แม่ขออนุญาตใช้มือนะคะไข่แดงนะคะ ฟองใหญ่มาก เลือกเอาแต่ไข่แดงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เลือกอย่างนี้นะคะ แม่ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่เลย ว้าว
Okay.
นี่ เพื่อนๆคนไหนจะลองทำกินที่บ้านได้เลยนะคะ ว้าย
กด Subscribe ให้น
นี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบพระคุณหลายหลายเด้อ
ค่ะ หลังจากที่เราแยกไข่แดงไข่ขาวออกแล้วนะคะ แต่ทีนี้ ไข่อีกฟองนึงมันแตก แม่แก้มบุ๋มทำแตกนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ลงไปเลย ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีน้ำตาล ใส่ไปเลยค่ะ เพราะเราตวงมาแล้ว จะหวานนิดนึงนะคะ
ที่เข้ามาเบิ่งกัน
น้ำกะทิค่ะ กะทิใส่ลงไปเลยนะคะ กะทิจะเป็นก้อนหน่อยนึง เพราะว่าแช่เย็นนะคะ
ไลค์แหน่เด้อกด Subscribe
นี่ค่ะ ตอกเลยค่ะ
ขอบพระคุณหลายหลายเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งกัน
ใส่ลงไปเลย
ฝากแหน่เด้อไลค์แหน่เด้อกด Subscribe ให้น
คนเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้รู้สึกว่าน้ำตาลทราย วันนี้แม่เลือกใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ แม่เห็นหลายๆท่านใส่แป้งมันนะคะ แม่ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าแม่อยากให้รู้สึกว่าสังขยาเป็นนิ่มๆ เพราะเราใช้ทำทานเองนะคะ ไม่ต้องทำขาย ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ใช้เวลานึ่งสัก สี่สิบห้า นาที ก็จะเป็นอันเสร็จค่ะ ความหวานแล้วแต่ชอบนะคะ หวานนิดหวานหน่อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แม่ไม่จำกัดนะคะ แม่ยังเป็นก้อนกะทิอยู่ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนผสมของกะทิยังเป็นก้อนอยู่เราก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมวัตถุดิบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมเกลือหน่อยนึง เติมนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เลี่ยนนะคะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมของเราเข้ากันแล้วนะคะ แม่ก็จะทำการตักใส่ฟักทอง ค่ะ ตักใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเต็มมากนะคะ ถ้าเผื่อเผื่อ เขาฟูอะค่ะ ใช่ค่ะ ตักใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปนึ่ง หม้อนึ่งแม่ได้ทำกันเตรียมหม้อไว้แล้ว แต่ยังไม่เปิดไฟนะคะ ยังไม่ได้ตั้งไฟนะคะ นี่ค่ะ เอาแค่นี้นะคะ ค่ะ เมื่อเราเทส่วนผสมลงไปในฟักทองแล้วนะคะ แม่เทไม่เยอะนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการปิดฝาฟักทอง เป็นรูปฟักทองน่ารักน่ารักนะคะ ทำการตั้งไฟค่ะ ทำไฟปานกลางนะคะ ทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาที เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะ ค่ะทุกคนที่เรารอคอย ฟักทองสังขยา สังขยาฟักทอง มาดูกันเลย แม่คำนวณเวลาผิดค่ะว่า สี่สิบห้า นาที แม่มาดูแล้ว สี่สิบห้า นาทีมันไม่สุกอะทุกคน ดูหน้าตาค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยละเอียดนิดนึง
Okay.
แต่ก็ปิดไว้ก่อน ดู มันฟูค่ะทุกคน
Oh no!
ค่ะหลังจากที่แม่ดูแล้วนะคะ สังขยาฟักทองนะคะ เป็นอันสุกเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นเมนูสังขยาฟักทองของแม่นะคะ ดูเล็กน่ารักกระทัดรัดนะคะ สไตล์ครัวแม่แก้มบุ๋มค่ะ เดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดู ว้าว นี่ค่ะ หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้
Okay.
เดี๋ยวแม่จะ ทำการ ผ่าครึ่งให้ดู ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ นิ่มๆค่ะ นิ่มๆค่ะทุกคน นี่เลย เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่า เมนูนี้ผ่านนะคะ ดูยังร้อนอยู่เลย ที่เห็นเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าแม่ไม่ได้ตีไข่ให้ละเอียดนะคะ รอค่ะ รอให้เย็นนะคะ
ฝากแหน่เด้อไลค์แหน่เด้อกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ ขอบพระคุณหลายหลายเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งกัน ฝากแหน่เด้อไลค์แหน่เด้อกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ ขอบพระคุณหลายหลายเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งกัน